โอ้โห อุ้งอิงบอกว่า พ่อจะกลับมาเดือนกรกฎาคมครับท่านผู้ชมครับ โอ้ก็ปรากฏว่าชาวเน็ตก็แห่แชร์บอกราชกิจจานุเบกษานะครับให้สามารถผู้ต้องหาผู้ต้องขังเนี่ยผู้ต้องขัง สามารถ ขังตัวเองได้ที่บ้านได้เรียบร้อยแล้วโอ้โห มา <laughs> เราก็ไปอ่านเนื้อหาข่าวนะครับก็ อ่าสมศักดิ์เขาก็ชี้แจงบอกมันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับทักษิณไม่เกี่ยวนะครับ เขาก็เป็นอ่าอะไรอ่ะ เป็นกฎหมายที่เขายื่นมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้ว นะครับ อืมก็แค่ปรับปรุงเนื้อหา นะให้เหมาะกับนักโทษบางกลุ่มนะครับเช่นนักโทษที่กำลังจะพ้นโทษ นะนักโทษที่ขั้นละหุโทษแล้วก็นักโทษเป็นแบบนักโทษผู้ป่วยอ่า คือเขาก็จะต้องมีขั้นตอนในการถวายฎีกาด้วยหนังสือหรือถวายฎีกาด้วยวาจานะครับเจ้าหน้าที่พนักงานก็ต้องทำการ เขียนรายงานนะแล้วก็ส่งเรื่องไปแล้วก็พิจารณา นะครับตามขั้นตอน นะไม่ใช่ว่าโอ้โห เอานักโทษใหม่มาเข้าปุ๊บแล้วจะ เข้าบ้านเลยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เอื้อประโยชน์กับทักษิณเลยนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โธ่จะไปหาโยงมั่วอย่างนั้นได้ยังไง นะครับเออเอาอันดับแรกก่อนครับอันดับแรกทักษิณต้องเข้ามาติดคุกก่อน นะถ้ากลับมาก็ต้องมาติดคุกก่อนไม่ใช่ว่าโอ้ยกลับมาปุ๊บเข้าห้องแอร์นอนอยู่บ้านสบาย ไม่ใช่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน นะครับเออลองเนี่ยลองอ่านดูสิลองอ่านดูสิเนี่ย เออก็ไว้สามกลุ่มนะครับเช่นผู้ป่วยที่ผู้ป่วยเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปรักษาที่บ้านได้นะอย่างเช่นผู้ป่วยที่อาจจะเป็นแบบ อ่ามะเร็งเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยฟอกไตหรืออะไรอย่างเงี้ย นะฮะเออผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเออ นะครับเขาก็มีข้อจำกัดอยู่ไม่ใช่ว่าโอ้ยอยากจะนึกจะไปขังที่บ้านก็เลยก็ไม่ใช่ นะครับมันอย่างนั้นคนก็ออกมา นอนห้องแอร์อยู่บ้านสั่ง เค เอฟ ซี กินสบายเลยสิไม่ใช่ นะฮะอย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปมโนกันนะครับ และไอ้ นะทักษิณเนี่ยนะครับมันมันมันก็คงจะไม่มากลับมาติดคุกหรอก มันคงจะไม่กลับมารับโทษหรอกอย่าไปเชื่อมากนะไอ้ที่อุ้งอิงบอกกลับแน่กลับแน่เนี่ย นะ เออเขาหลอกเขาต้มมาไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งเขาต้มจนเปื่อยแล้วอะนะจะให้เขาต้มอีกเหรอ นะครับ เออถ้ามันจะกลับนะมันก็กลับได้เองโดยไม่ต้องรอเดือนกรกฎาคมเดือนไหนหรอก มันก็ตีตั๋วกลับมาแค่นั้นแล้วถ้าคนมันจะกลับ มันต้องลีลา นะ <laughs> เออนี่แหละครับประเทศไทยเราหนีไม่พ้นทักษิณหนีไม่พ้นคนพวกนี้ แล้วถ้ามันจะกลับมันก็ต้องพาน้องปูมาด้วย นะ ซึ่งจะมาไหมเล่านะทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> จะมานะเออชาตินี้ ไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่า นะครับ เออก็อยู่ดูไบอยู่สุขสบายก็ดีแล้วไม่ต้องมากลับเข้าคุกมานั่งส้วมรวมนะมันจะมาเหรอ ใช่ไหมมันใช้ชีวิตกินไข่ปลาคาเวียร์ใส่เสื้อตัวละแสนใส่นาฬิกาปาเต้นะครับเรือนละเป็นล้านล้าน นะ เออ มันจะกลับมาใส่โซ่ตัวเหรอไม่มีทางหรอกครับ นะ เออก็เห็นว่าอุ้งอิงนี่เขาบอกว่าจะไม่ให้เป็นนายกนี่เพราะว่าอะไรนะกลัวเหมือนเหมือนพ่อ <laughs> ก็ฝันไปก่อนนะฝันไปก่อนนะ เออก็ไม่มีใครห้ามทักษิณกลับนะครับจริงๆมันก็กลับมาได้แหละ นะก็ไม่มีใครห้ามเลยนะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ